เทียนเหล็งบะกุ๊ดเต๋หรอยแรงดีกรีรางวัลมิชลินการันตี ห้า ปีซ้อนบะกุ๊ดเต๋หรือบักกุ๊ดเต๋เป็นอาหารจีนฮกเกี้ยนและจีนแต้จิ๋วที่นิยมรับประทานกันในหลายพื้นที่ของจีน มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง ไต้หวัน รวมถึงในหลายจังหวัดทางภาคใต้ของไทย อาทิ สงขลา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และพังงาเป็นต้นค่ะ บะกุ๊ดเต๋เป็นอาหารที่ไม่ได้มีดีแค่รสชาติและน้ำซุป แต่ยังอุดมไปด้วยประโยชน์จากสมุนไพรจีนมากมายที่ปรุงใส่เข้ามาค่ะสำหรับที่จังหวัดพังงา มีร้านบะกุ๊ดเต๋เจ้าดัง ชื่อร้านเทียนเหล็งบะกุ๊ดเต๋ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง ริมถนนเพชรเกษม สายตลาดโคกกลอย อำเภอท้ายเหมือง ร้านนี้นอกจากจะมีรสชาติยอดเยี่ยมแล้ว ยังมีสโลแกนอันโดดเด่นสะดุดตาและชวนลิ้มลองว่าอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ค่ะ ทำให้หลายคนที่ผ่านร้านนี้มักจะไม่พลาดที่แวะลิ้มลองสักครั้งว่าจะเป็นจริงสมคำร่ำลือหรือไม่ และเมื่อได้ลองแล้วต่างบอกว่ามีความอร่อยถึงเครื่องยาจีน บางคนยังซื้อติดมือกลับบ้านหรือไม่ก็กลับมาแวะอุดหนุนจนเป็นลูกค้าประจำเลยล่ะค่ะ เจรนัยทินมารมเจ้าของร้านเทียนเหล็งบะกุ๊ดเต๋เปิดเผยว่าทางร้านเปิดขายมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว โดยสามีได้ไปเรียนสูตรการทำมาจากรัฐเคดา ประเทศมาเลเซีย นำมาปรับปรุงสูตรให้เป็นที่ถูกปากของคนไทยมากขึ้น โดยใช้วัสดุอย่างดีมีคุณภาพ ประกอบด้วยซี่โครงหมูตุ๋น เครื่องในหมูและหางหมู น้ำต้มสมุนไพรจีนกว่า สิบสี่ ชนิด ต้มในหม้อใบใหญ่เป็นเวลา แปดถึงเก้า ชั่วโมง เพิ่มเติมด้วยเห็ดชนิดต่างๆ เช่น เห็ดเข็มทอง เห็ดหอม เห็ดแชมปิญอง รวมถึงผักกาด ฟองเต้าหู้ ผักชี และต้นหอมค่ะ เจรนัยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าลูกค้าที่นี่นิยมรับประทานบะกุ๊ดเต๋กับข้าวสวยหรือหมี่ซั่ว โดยใช้ซีอิ๊วสูตรเด็ดของทางร้านเป็นเครื่องปรุงรส ส่วนใครที่ชอบรสเผ็ดจัดจ้านก็จะเติมพริกขี้หนูเข้าไป ซึ่งทางร้านได้ตักบะกุ๊ดเต๋ใส่ในชามดินเผาที่ผ่านการเผาไฟให้ร้อนเสิร์ฟวางตรงหน้าขณะยังเดือดปุดๆ รวมถึงมีชาจีนร้อนๆให้จิบลดความมันอีกด้วยค่ะ โดยลูกค้าสามารถเลือกขนาดและราคาตามจำนวนคนที่มากิน เจรนัยกล่าวทิ้งท้ายว่าต้องขอบคุณลูกค้าที่มาชิมกันแล้วก็พูดกันปากต่อปากถึงความอร่อยจนได้รับการรับรองความอร่อยจากรางวัลมิชลินถึง ห้า ปีซ้อน สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า นอกจากนี้ทางร้านได้ขยายสาขาไปยังกรุงเทพอีก สอง สาขาพร้อมกับขายแฟรนไชส์ให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วยค่ะ
เราคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีนำมาให้ลูกค้าของเราได้ทานกัน ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าผ่านอย.ทุกตัวนะคะสูตรเด็ดของเรานะคะเราได้นำไปเรียนรู้ จากรัฐเคด้ามาเลเซียมานะคะแล้วก็ สั่งสมประสบการณ์มาเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วค่ะ ทางร้านยินดีต้อนรับ ลูกค้าทุกท่านนะคะทางที่ในสาขาของเราเริ่มแรกจากที่สาขาโคกกลอยนี่นะคะสาขาที่หนึ่งแล้วก็จะมีที่สาขาพุทธมณฑลสายสองและพุทธมณฑลสายสี่ค่ะ เชิญเชิญ สะดวกที่ไหนเชิญได้ที่นั่นนะคะ